กราบสวัสดีทุกคนนะครับหลังจากเป็นลมวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง อาจารย์นอตตี้ลุกขึ้นมาสู้ต่อนะครับเมื่อวานเป็นลมพี่น้อง เอฟ ซี คนนับหมื่นนับแสนวันนี้อาจารย์ลุกมาสู้ต่อเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมกับเลขลับทะเบียนรถฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยครับเป็นลมกับม้าเก่าครับพี่น้องหุ่นวันจันทร์เนี่ยคนล้นทีบคือเก่าครับอ่ะฝากกล้องให้ อ่ะสวัสดีนะครับสวัสดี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 ครับ สวัสดีครับโอ้ผู้ใดว่ารอกระถือเลขเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีนะครับเนอะ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ เนี่ยอยู่เฮียนคือปัญญองจังสี่แน่เนาะ อ่ะนะครับมื้อนี้กับมาสายมื้อวานเนี่ย คนเนี่ยเป็นหมื่นผู้ใดมาแห่เนี่ยก็จะเห็นนะครับผมเนี่ยเป็นลม นะครับมื้อวานเนี่ยผมตั้งใจว่าสิถ่ายรูปให้ครบหมื่นคน ก็ได้ประมาณ เจ็ดพัน คนแต่ว่าเป็นลมย้อนกันก็เจ้าเด้กล้องให้ผมเซลฟี่นะ ผมก็ พันคนผมก็หยิบเอาอยู่หันแล้วนะครับก็คือว่าบอกผู้เฒ่าเพิ่นเซลฟี่เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นนะครับผู้ลางคนกดกล้องหลังแต่ว่าเอาเอาจี้หน้าจังซี่แต่ว่ากดกล้องกล้องหลังนะครับ บัดนี้ก็เลยแห่ มื้อนี้หน่อยได้เนี่ย นะครับมื้อวานเนี่ย ปีนอยู่กกไม้ก็มี นะครับผมนี่ยุ่งซีมื้อวานคือแห่นะครับแล้วก็ฮ้อนแล้วก็คนอยู่ข้างนอกนี่เต็มเหมือนรถนี่บ่มีหม้องจอดลางคนมาได้เมื่อซื่อๆเพราะว่ามันบ่มีหม้องจอดรถนะครับเนาะ คนก็ถ้าคาดการณ์เฮากับประมาณหมื่นนะเหมือนมื้อเลยนะครับ ก็หลายสุดในประวัติศาสตร์ก็คือมื้อวานนะครับเนาะผู้ใดเบิ่งไลฟ์อยู่ก็แชร์แหน่เด้อเดี๋ยวผมขอแชร์เพจก่อน โอ้ยมือกะสั่น สำนักเจ้าของน่ะมือละเย็นมาเนี่ย อ่าก็เจ้ามาขอจับมือจับแล้วอาจารย์คือมือเย็นแท้แม่บัดที่นี่เลือดบ่ไปเลี้ยงแล้วครับ อ่า ก็เลยเรียบร้อยดีหลายคนถามมาคือเป็นลมมันจังเย็นซั่นดอก บัดนี้นี่อาจารย์ก็ไปนอนพักอยู่เด้ พระเจ้าก็ถอดเสื้อถอดส่งออกมาลูกศิษย์ก็มาถ่ายรูปแก้ส่งกันล่ะเอามาสะดอก อ่าเป็นลมก็ถ่ายคือเก่าก็เจ้าก็ถ่ายนำคือเก่าครับ เอออย่าให้ติดอันนั้นอาจารย์เด้อสะดอกเพราะว่าบ่ได้พระเจ้าถอดผ้าออกไหมครับเพิ่นก็มาขอถ่ายคือเก่า นะครับเนาะ บัดนี้พอลุกลุกออกมาอีกครั้งลูกศิษย์เมื่อหมดแล้ว นะครับก็ขอโทษเด้อมื้อวานนะครับอาจจะถ่ายรูปบ่ครบเหลือหน่อยๆก็ครบครับเหลืออยู่ สามพัน คนก็ครบแล้วตั้งใจว่าจะถ่ายให้ครบ วันนี้ใหม่เหรอมีไผมาแห่มาอยู่นี่หรือบ่มีเลย อ๋อมีแต่คนใหม่บ่ เอามื้อวานมีไผมาแห่บ่ โอ้ยคนใหม่เหมือนเลยแหม่ถ้าแม่นมาต่ำกันก็มื้อวานนี่ ผมบ่เข้าสำนักเลย ให้เนี่ย อาจารย์ซวงพอดีนะครับเป็นลมนะครับกับลูกขึ้นมา รับแขกได้แต่สภาพนี่ก็เริ่มบ่ไหวแล้วที่จริงมื้อเนี่ยขอลาแล้วเพราะว่าคิดว่าสิบ่มีคน แต่ว่านี่ก็มีหลายแล้วก็เดี๋ยวมื้อนี้จะถ่ายรูปนำทุกคนแล้วก็เปิดดวงให้ทุกคนนะครับเด้อ เดี๋ยวขออนุญาต เก็บภาพก่อน โอ้มีพัดลมพร้อมนี่ เมื่อวานเพิ่นกับพัดให้ก็เป็นลมคือเก่า โอ้ยไปฮอดเฮียนตื่นขึ้นตอนสี่ทุ่มเสียใจหลายเพราะว่าอยากถ่ายรูปให้มันแล้วนะครับเหลือหน่อยๆแม่มาเป็นลมมาซัวแท้เนาะ อ๋อครับเอา โอ้มีแต่คนใหม่นะครับอันมาแทนกล่องเป็นคนใหม่นะแล้วก็ โอ้ ขอบคุณนะครับอาจารย์ขออนุญาตเก็บบรรยากาศก่อน อ่ะสวัสดีวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ยี่สิบสองมกรานะครับเมื่อวานอาจารย์เป็นลมเมื่อวานวันแห่คนนับหมื่นวันนี้วันจันทร์วันธรรมดาก็ไม่ธรรมดานะครับคนก็ล้นสำนักเช่นเดิมอ้าวขอให้ถึงเลขเด้อ เอาสวัสดีพี่น้องเบิ่งบุญเอาบ่หน่อยได้ครับปุ่นผู้ลางคนหลี่อยู่พี่นะครับ จะปีนกกไม้เด้อมื้อนี้ นะครับทางพี่กับนี้ครับพี่น้อง อ่าผู้ลางคนมาสิไปนั่งในอ่างปูเอาเอาทางพี่น้ำเอา เอา เอา ว่าบินแต่เนาะหันไว้เถอะ ไหน อ้าคือใส่นั่นแล้วนะครับไทยประเมินคำวันจันทร์นะครับเนี่ยอู้น เอา เอาครับลูกเต้าเห็นแม่กูไปอีกแล้วครับ วาง วางหลักกิโลดังๆก็ไปอยู่หุ่นละผู้ละคนศาลแม่ฮันนี่ว่านั่นนะครับ สมัยปีหกสามก็ตามแม่น้ำหนึ่ง <laughs> โอ้นะครับแต่ละคน ผมเก็บภาพก่อนผมคันได้ภาพเลย เอา เอาทุกทาง เอาบินบิน นะครับ นี่เป็นบรรยากาศวันที่ยี่สิบสองมกรานะครับวันนี้เป็นวันธรรมดาเป็นวันจันทร์ดูนะครับบรรยากาศนะครับก็พูดครับ เนี่ยเยียกคือเก่านะครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็ จะบ่เว้าโดนนะครับ จะเสียเวลาเพิ่นนะครับมากกะซ่าแล้วนะครับเนาะ อ่ะ มาตั้งแต่หกโมง เอ๊ะบัดที่เนี่ยไผมาแต่เช้าก็หมู่ก็ถือหลายก็หมู่เด้อบัดนี้ อ่ะ โอเคนะครับ ผมถามมันนึงนะ อัน พากันถือเลขบ่มานี่นะครับเนาะ เอาเอาผู้ใดว่าคันถือเลขน้ำโมยกมือให้เบิ่งกันน่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ไล่ออกไล่ออกนี่ยูทูบเบอร์ผมเนี่ยอยู่น้ำผมมา สิบสี่งวดเล่ามาถือจังงวดครับพี่น้อง งวดเก้าหนึ่งเนี่ยผมบอกเล่าเลยงวดที่ออกเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดเนี่ยพี่เก้าหนึ่งนะพี่นะผมซื้อลอตเตอรี่นี่เจ็ดสิบห้าใบแล้ว ถูกแน่นอนเพราะเลขออกเพิ่นป้อนแล้วไม่ถูกแต่หมาเพิ่นว่ะ โทรหาเมียบ่กลับเลขนี่แล้ว งวดเมื่อกี้งวดเมื่อกี้ทำไมไม่ถูก ซื้อบ่ได้เนี่ยนะครับอยู่น้ำกันมันแล้วแตะดวงครับพี่น้องบักนี่มันเต้นนะครับเนี่ยห้าบาท เออสิบบาทสิบบาท อ่ามันพัฒนาแล้วหลายคนเห็นมาซุ่มเนี่ยมันเต้นน้ำผมก็ครับเนี่ย ถือหลายมาไหนห้าบาทสิบบาทล่ะครับพี่น้องมันถือหลายดอกตอนกันเต้นคือเก่านะครับ ผมก็ถามมันอยู่มึงคือเต้นครับก็อ้ายแท้สนอก มันถือห้าบาทหมดเด้ แต่ว่าคนถือหลายนี่ยังนี่แน่นี่ เบ้าทักเนี่ยงวดก่อนในหาหมื่นสี่งวดนี้ได้แสนกว่าบาทนะครับ แต่ว่าอาม่ากลับแล้วเนาะ อาม่านะครับ ทำลายสถิตินะครับอาม่าเนี่ยอายุแปดสิบเก้าปี งวดสี่สี่หกเราถูกล้านสามมือวานเราเอาใส่มือให้ผมหามือผมก็เลยว่าแม่คือไฮไลท์แท้แม่ได้ล้านสี่งวดนี้นะครับเนาะอาม่านะครับเนาะ แล้วก็ที่ดังๆยุเพชรบุรีก็รางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะคุณปอถูกรางวัลที่หนึ่งหกล้านบาทออกข้าวพร้อมเด้อพี่น้องนะครับเนาะ อ่าก็ว่าได้เลขจากอาจารย์นอตตี้นะครับเนาะแล้วก็ส่วนมากมือวานมือเฮ ก็ถามแต่ละคนก็ถือว่าหลายผู้ละแสนสองแสนมานะเออว่าหลายเพิ่นเนี่ยนี่แต่หลายเฮาเด้ นะครับเนาะอ่ะเมื่อนี้ก็ จะเบ้าโดนคักบ่ได้เพราะว่าคนหลายก็จะเปิดดวงให้นะครับเนาะ จะเปิดดวงให้เนาะอ่ะจะเปิดดวงให้ก็คือว่า อ่ะผู้ลางคนเนี่ยบ้านเมืองเขาถือตื้มตื้มอยู่เนี่ยอู้คันถือน้ำมูเนี่ย จนอาจารย์จะปิดสำนักนี้เหรอเด้อบัดนี้เด้อ เพราะว่าเลขเรานะครับสถิตินะครับต้องบอกก่อนว่าทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนนะครับเนาะมีสติในการเล่นนะการเล่นกะแนะนำลอตเตอรี่นะครับเนาะอ่ะใต้ดินเขาไม่ได้เว้าถึงเด้อ <laughs> นะมันจะผิดมันจะผิดนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนำนะครับเนาะกะ เลขนี้เขามีหลุดครับ อ่าสิบเจ็ดเฮ้ยสิบเจ็ดมานะหนึ่งกุมภานะครับซื้ออะไรก็ได้ตะวันก็อันละล่ะบอกไปกันเลยนะครับ ให้มีแปดขอให้มีแปดนะครับเนาะอ่าครับมีแปดอย่างแน่มีแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์ แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์สี่คู่อย่าตัดออกนะครับเนาะเลขมีอยู่สี่คู่สามตัวมีแปดหนึ่งเจ็ดกับแปดหนึ่งสี่นะครับอ่า เม็ดเดียวก็คือแปดหนึ่งหนึ่งแปดส่วนตัวแถมผมก็เป็นแปดเจ็ดสี่ผมแถมมาซื่อๆนะครับอ่า แต่กับปัญหาเกิดก็คือว่ามันซื้อบ่ได้นะครับลอตเตอรี่ก็โอ้ย ห้าใบพันหนึ่งได้พี่น้องเออเอาคือเก่าอาจารย์นะนะครับ ในแอปในเอิบเนี่ยเปิดขึ้นเนี่ยบ่มีเลยนะครับ เออมันก็ ต้องขออภัยพี่น้องหลายๆกะมาแล้วมื้อนี้กะอ่าบ่มีเลขซื้ออีหลีนี่พอดีอาจารย์ได้รถใหม่ตัวอันซื้อเลขนะนะครับซื้อรถมาแก่น้ำพอดีกับป้ายมันก็ เจ็ดสามศูนย์หนึ่งนะครับหาผู้ใดบ่มีเลขซื้ออีหลีมันอั้นเนาะจะกี่ซื้อหยังแม่นบ่ล่ะ หลักแปดนี่เขาว่าเขาว่าขายแล้วเด้พี่น้องนะครับอืมกะงวดนี้บ่ต้องหนักครับนะครับเฮากะเบาๆนะครับ <laughs> ปีนต้นไม้ที่ทางคุณ <laughs> อ่ะ ฝันไม่ฝันเลยพี่อ๋อ ข้อเสียของผมคืองวดนี่ผมไม่ยอมฝันพี่น้องมันเอาอีกแล้ว ไม่ได้เลขมันจะมาครับผมจะฝันเช่นงวดเมื่อกี้ผมกับฝันเห็นงูใหญ่ ดอกข้ามไม่หมดละเก้าเจ็ดผมก็ตีให้ก่อนหน้านั้นงวดที่สี่นะ เจ้าภาพไงที่เราตายไปแล้วมันยกมือเสีย งวดนี้นะขั้นฝันเลยมันเมื่อย มันเมื่อยนะครับรอฝันอยู่ นะครับ ถ้าฝันมากแล้วก็เลขธูปผมมาขั้นจุดนะครับธูปผมจะจุดสุดท้ายเลยครับ เขาด่ามันอั้น นะครับว่าเป็นตัวปัญหาในเลขอั้นก็ต้องขอโทษนะครับว่าได้ตั้งใจอยากเฮ็ดให้มันอั้น อยากให้ถือครับเลยบอกเพราะว่าสถิติเรา สิบสี่งวดนะครับเข้าไปถึงสิบสามนะครับรุดงวดเดียวก็คืองวดที่บอกว่า ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับหนึ่งพฤศจิกายนตื่นเศร้าขึ้นเขาโพสต์เฟซเลยศูนย์พ่อมึงบอกเห็นไหม อันยายหอยเซอรี่นี่อาจารย์นอตตี้หูขี่นะผมจำได้เท่าทุกมือเนี่ยแล้วด่าผม งวดเมื่อกี้เรามาเม่นเลยเด้งวดน่ะแล้วด่าอันอาจารย์นอตตี้หูขี่งวดนี้เรามาเม่นว่างไหนในน้ำยี่สิบบาทเห็นไหม ผมกับบอกได้แล้วแต่เจ้าสีด่าไปแล้ววะเนาะแต่เรากับเบิ้งผมคือเก่า เวลาครับคือว่าล่ะทำความดีมาร้อยครั้ง เฮ็ดผิดเดือเดียวกับตัวเลยก่อนหน้าที่ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์จะหลุดผมให้เข้ามาแปดงวดติด นะครับแปดงวดติดก็นับตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมมันก็ยาวมาเลย แต่ส่วนมากคนที่นั่งอยู่เนี่ยดวงบ่คันมีครับบ่เห็นดอกย่ำเขาถึงนะ กูเห็นย่ำเขาบ่ถึงเนี่ยล่ะอ่า เดี๋ยวนั่งอยู่นี่ปราบเซียนพร้อมอาจารย์ไหนดังเนี่ยกูซื้อน้ำตายเหมือน แม่น้ำนึงดังๆกะนี่ละผู้ปราบแม่น้ำนึงสมัยน่ะ หรือว่าเจฟ้องเบียร์บ่ล่าสุดอาจารย์แซมบ่ขึ้นมาไปซื้อน้ำเขาก็ตายกันอย่าเฮ็ดอาจารย์นอตตี้เด้อนะครับเนาะ กะ งวดศูนย์มันหลุดบัดที่นี่มันก็กลับมา เข้าอีกหนักๆก็คืออ่าเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดหนึ่งธันวาคมนะครับงวดนั้นก็ แห่คือกันได้หลายล้านกันนะแต่ละคนงวดนี้ก็มาเข้าเก้าเจ็ด นะครับเก้าเจ็ดเก้าสังเกตว่าเวลาเป็นอย่างเราคือได้เงินแสนเวลาอาจารย์ปล่อยเลขวิ่งไปมันมาสองตัว เช่นงวดนั้นให้เจ็ดมันออกเจ็ดห้าเจ็ดอืม งวดให้สี่เนี่ยมันออกห้าสี่สี่งวดเมื่อกี้ให้เก้ามันออกเก้าเจ็ดเก้า ไอ้ทักเราก็เลยจับทางเป็นผมให้สี่ไปแล้วก็สี่ห้าสี่สี่หกสี่สี่เจ็ดสี่ยังสี่มันว่าล่ะงวดกี้ให้ ให้เก้าไป เลขบินมันมีเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าสองไม่ว่าแล้วก็เก้าหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเก้าจังเนี่ยเก้าหกเก้าเก้าสองเก้าจังเสียเราสื่อจังเสียเราก็ได้ครับ งวดนี้ผมให้แปดบ่ ห้ามันหางกว่าจะเป็นแปดหนึ่งแปดแปดเจ็ดแปดแปดสี่แปดแปดศูนย์แปดนี่เนี่ยตามตัวว่าอันเลยแต่ว่าบอกไปจังสิว่าอันบ่ สองตัวไม่ได้เขาเล่นสามตัวเห็นว่าเห็นข่าวใหม่นะครับว่ารัฐบาลจะปรับให้มีการออกสามตัวสองตัวนะ อ่า เห็นข่าวแล้วก็มีหวยรายวันพร้อมนะวันนี้โอ้ตายพอดีนอตตี้เนี่ยคิดทุกมื้อเลยว่า จะมาแข่งกับเพื่อนบ้านก็คือประเทศสปปลาวนะครับอาจจะมีหวยที่ออกจันทร์พุธศุกร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะมีสามตัวบนในลอตเตอรี่นะครับเห็นประชุมกันว่ากลางปีนี้น่าจะเคาะอนุมัตินะครับ ก็ดีครับพี่น้องใต้ดินมันอ่านเขาซื้อลอตเตอรี่ครับมันมีสามตัวเขาก็ดีได้รุ่นบนน้ำมาเนี่ยแม่นบ่ล่ะเออ ก็เป็นข้อดีนะแก้หวยอั้นหวยอั้นก็ได้เจ้ามือผมนะเจ้ามือก็นั่งอยู่น้ำผมเหรอมือนี่จะไปเป็นเจ้ามือเนี่ยนะครับ อ่ะ มือนี้ กะ วันจันทร์บ่ อ่ะหาพี่น้องทางสปปลาวเพิ่นขอมานะครับเนาะฝากให้เพื่อนบ้านเด้อ กะลาวเนาะผู้ใด มาเล่นอยู่บ่ลาว อ่ะเดี๋ยวฝาก เอาบอกให้ฟังซื่อๆเด้ออาจารย์ไม่ได้สนับสนุนเด้อ อ่ะพี่น้องทั้งสปปลาวเพิ่นขอนะครับอ่ะลาวนะครับเตรียมปากกากระดาษ น้อยน้ำบ่เอาน้อยน้ำ อ่ะน้อยก็บอกให้ฟังซื่อๆเด้อนะครับช่วงนี้ ช่วงนี้ ช่วงนี้อันบอกเล่าน้อยยากครับ มันผิด มันมันมันบ่ถือกฎหมายในประเทศนะครับเอาที่จับคอ <laughs> เอาไปหยังบอกให้ฟังซื่อๆเด้อนี่บอกให้ฟังซื่อๆนะครับเด้อคือว่าแน่นอยู่แต่ว่ากับบ่คือมื้อวาน มื้อวานนี่มันแหน่หลายครับแล้วคนเป็นลมหลายนะครับอาจารย์นี่ล่ะบักนึง มื้อนี้กำลังพอดีครับก็ถือว่า ช่วงนี้มันดังมันบ่ปกติวันจันทร์เฮาจะบ่มีคนเลยนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าหลายละช่วงนี้ก็ฝากถึงพี่น้องอาจจะลงซ่านิดนึงครับอาจารย์เมื่อยนะครับ ที่จริงว่าศิลามื้อนี้ก็มาให้คือเก่าครับ นะครับเมียว่าพาไปเที่ยวแน่บ่ได้ไปดอกคือหันละมึงเออ โอ้เอิ้นมันมึงมันสิบ่คิดบินบ่ บ่เคยย่านดอกเบอร์อ่ะ อ่ะเดี๋ยวจะพาสวดนะครับเนาะมันจะทำทางครับอันนี้เสียเวลากันนะครับเนาะ บ่มีไผถามหยังแม่นบ่ อ่ะกะ มักอีหลีเนี่ยคันซื้อได้กะแปดหนึ่งกับ แปดศูนย์ แต่มันจะมีลูกศิษย์ พี่โกบเนี่ยเราเป็นคนสร้างพญานาคเนี่ย เราจุดธูปได้หนึ่งแปดแปดแต่ให้เขาแปลเป็นเจ็ดแปดแปดเด้อสามตัวให้ซื้อตัวนี้นะครับเนาะอ่า แล้วผู้ใดบ่มีดวงที่ดีไปตรงปู่องค์ดำบอกซื้อนามสกุลบ้านเลขที่แล้วก็ขอพรช่วงนี้ปู่เราก็ยังอยากมะขามหวานที่เกาบนมะขามหวานกับข้าวเหนียวเป็นติ๊บนะครับจะได้โชคนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวพาไหว้ปู่ครับมันจะเสียเวลากัน อ่ะตั้งนะโมพร้อมอาจารย์สามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามอาจารย์กายะ วาจาจิตตังอหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวาปูเชมิ กายะ วาจาจิตตังอหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจาจิตตังอหังวันทาอนันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง บอกซื้อน้ำสกุลมาเลขที่ขอเอาพรขอเอาเงี้ยวๆอย่าเอาสั่นเด้อ นะครับเนาะขั้นตอนต่อไปก็จะเปิดดวงให้นะครับหลายคนถามถึงกำไรนะครับเนาะในไลฟ์ก็วันนี้อ่าให้บูชาวันแรกนะครับรุ่นชนะจนเลิกกำไรนะครับเพิ่งมาวันนี้วันแรกนะครับก็ใครอยากได้กะห้องกระจกเด้อครับเด้อนะครับเนาะ กะมีจำกัดนะครับเนาะสำหรับกำไรรุ่นชนะจนที่อาจารย์ใส่เป็นของคู่ของดำเด้อนะครับเนาะ หลายคนถามส่วนเสือเขียวตอนนี้บ่ทันมีนะครับเหมือนอีกแล้วเมื่อวานนี่เสือเหมือนเลยครับ ถอดเอา ถอดเอาห้อนน้ำลูกน้องผมเอาลูกน้องผมใส่อยู่เอาเพื่อนอยากได้หลายแม่ยุไก่วะนะ แล้วก็ถอดให้ไอ้ตายนะอืมอ่ะ เดี๋ยวก็จะขั้นตอนต่อไปจะพาเบิกเนตรให้นะครับเบิกเนตรให้แล้วผมก็จะบอกยืนขึ้นยืนขึ้นแล้วเขาก็เคาะแล้วเขาก็ย่างออกไปเรื่อยๆส่วนผู้ใดจะถ่ายรูปหลังเบิกเนตรผมทุกคนเขาก็มาตั้งแถวสองแถวแล้วก็สลับฟันป่าถ่ายรูปนะครับเด้อกะผู้ใดว่าเฝ้าอยากถ่ายรูปก็ให้ถ่ายทุกคนหรือผู้ใดรีบตอนเคาะอยู่นี่ก็เอากล้องเซลฟี่ไปได้เลยนะครับจะไม่ได้